ดูไหมดูไหม สวัสดีครับผมเนี่ยเราดูเดี๋ยวสนุกเลย เรื่องดูเรียงชอบแต่ละคนอ่ะ รู้เลยหน้าตาออกเลยว่าใครเชียร์ใครอ่ะ <laughs>
อ่าอ่าฮิฮิ
เทลเหมือนคุมด้านหลัง
อ่า
เอาเพื่อนมาเหมือน
มีมาลีชนะได้ลูกคนนี้จะให้ท้องลูกคนหนึ่ง
นี่
ไปเองไปเอง
ไรลัก
เฮ้ยไฟแล้วไฟแล้วไฟแล้ว
กูยังไม่ได้ดูเลยคลิปนะ
ดิกดิกดูไฟแป๊บนึงนะดิก น้อง
ไรลักครับส่วน LUCKY เข้ามาชนเหมือนกันครับที่โล่งครับผมตรงนี้ครับที่โล่งแล้ว อี เอ็ม พี ลงมาแล้วสั่งลงแล้วแล้วไม้ตรงกลางตีไปแล้วหนีออกมาก่อนครับ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ส่วนลัคกี้ก็ลงเยอะเหมือนกันทางของนี่ครับผมไรลักลงเยอะด้วยแต่จะดันเข้ามาหรือเปล่า
อุ้ย
มึงดูสีหน้าดิ
ดันเข้ามาก่อนแล้วมาดูเข้าไฟกลางเริ่ม
อ่า
แอลเค
อ่า
แอลเค
ทำให้กูได้เงินอ่า
เกตนะครับ
แอลเค
อ่าอ่า
กลางไฟนี่เขา
แอลเค
สู้สู้
สู้ก็ต้องสู้ครับแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของ
เออ
LUCKY นี่จะเล่นปืนกันเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวผม
ไม่แน่ใจนะว่าปืนเยอะไปไหมกลางไฟมันน้อยหรือเปล่าครับสำหรับ LUCKY เพราะที่ผมดูกันมาเนี่ย
โอ้เดี๋ยวผม ผมไม่เห็นภาพไฟกลางไงแต่ตรงนี้เพื่อนเราเอาให้จัดเลยนะ
ปืนของลักกี้นี่ยังอยู่บนรถแท็ก
แบบชุบกันเร็วมากเลยกูกล้าพูดเลยว่าเราชุบกันเร็วมากเลยไอ้เหี้ย
อ่าอ่า
โอ้โหแล้วอย่างนี้กลางไฟนี่ผมไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะ
อ่า
ไฟกลางเราแข่งจริงไอ้เหี้ยกูกล้าพูดเลย
ว่า จำนวนกำลังพลของคนที่ยืนพื้นเนี่ยมันน้อยกว่าไลลักหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้ไลลักเนี่ยผมพูดตามตรงเลยไลลักดูยืนพื้นเยอะกว่า LUCKY อีกครับตอนนี้ครับ
อืม อืม
ใช่ครับผมตอนนี้ครับดิววัฒนาครับพยายามยิงปืนกับเพื่อนกันครับผม LUCKY ก็เอาศพกลับเหมือนกันแต่ไรลักก็พยายามชุบอยู่ครับผมตรงกลางก็นัวเหมือนกันเทลเหมือนคุมด้านหลังอยู่ครับเทลยังไม่ได้เข้ามาบวกครับแต่คุมด้านหลังอยู่ครับลักกี้เอาปืนกดไปครับแต่ไรลักก็
อ่าอ่า อ่าฮิฮิ โอ้ดำหมดเลยวะ
โอ้ย
หยิบศพออกไปเรื่อยๆเหมือนกันครับผู้ชมครับเอาละไฟสามครับที่สนามบินทะเลทรายตอนนี้มันๆเลยคุณผู้ชมครับ LUCKY มีปืนในไฟเยอะมากเลยครับ
อ่า
ล้มไปเยอะเหมือนกันครับ
อ่า
เอาเพื่อนมาเหมือนกันยิงเบรกไว้เหมือนกันครับผู้ชมครับโอ้แต่ปืน LUCKY เยอะมากครับไม่รู้เป็นไงครับรถได้ลีนอนกับพื้นอยู่แล้วยังไงเข้าไปตีตรงนี้มีเครมแล้วหนึ่งต่อยโอเคเคข้ามไปครับโดนเก็บไปครับผมต้องอ่อยถอยไปก่อนครับแล้วบัวลอยเอาศพออกมาครับผมตอนนี้ครับเรียบร้อยไปเลยหรือเปล่าสำหรับทางไรลักด้านนี้
มานั่งดูแบบ คนเชียร์คู่อ่าโอเคนั่นแหละ
เอาหน่อยป้าเอาหน่อยป้ากูอยาก
ครับขาวค่อนข้างกลืนเยอะไปเหมือนกันภาพของไรลักค่อนข้างบางเลยครับแล้วดูเหมือนว่า
บัตรประกันไม่มีบัตรประกันใครครับของผมมาหรอ
LK เอาออกไปไกลเลยครับแต่ตรงที่เอาออกไปไม่มี อี เอ็ม พี นะครับเป็นที่โล่งแล้วกลาง อี เอ็ม พี เป็นที่เรียบร้อยครับเหมือนเชลจะคุมด้านหลังไว้กลาง อี เอ็ม พี สูงเลยไรลักก็พยายามจะเข้ามาชุบเหมือนกันครับเป็นแผนเดิมสำหรับเหมือนไฟแรกเลยครับผู้ชมครับ
อืม
โอ้โหนี่เลยครับคุณผู้ชมครับอ้าวแล้วยังไงเนี่ยอยู่ดี LUCKY บทจะถอยก็ถอยมาแล้วไปทิ้ง position ไว้
<laughs> มันดูได้ดิ
อ่า
ให้กับไลลักครับผมได้ยืน
เอ้ย
อ่าอ่า
กันเต็มไปหมดครับฝั่งตรงหน้า
ยังยัง
อ่าอ่าฮิ
ของคุณผู้ชมครับผม
ยังว่ะยังว่ะ
อ้าวยังไงครับแบบนี้
โอ้ยแล้ว
ถอยมาอย่างนี้แล้วกับไลลักพื้นที่นี่
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
จะดันขึ้นมาเรื่อยๆเท่ากับว่าศพที่กักอยู่ตอนนี้ไม่มีผลเลยนะครับนี่ฮะ สังเกตครับ LUCKY ถอยมาหมดเลยครับ
ผมมา stream ทุกวันแหละครับผมผมก็ stream ทุกวันอ่ะ
ไม่แน่นะครับกลายเป็นว่าลักกี้ถอยมาเนี่ยเอาศพกลับมาถอยเรื่อยๆเนี่ย
ไม่รัก
ผม
ถ้า
ไม่ดี
stream ทุกวันอ่ะนะ
รีได้ในงานลำบากเลยครับพอไลลักตรง
โถ
เราจับผิด
กลางเนี่ยก็รีได้หมดแล้วนะ
ไอ้ดุ๊ก
กันเอง
เอาหน่อยเว้ยโกดุ
ไม่แน่ใจครับว่า LUCKY นี่ถอยยังไงถอยทำไมก่อน
สวัสดีครับผม
นี่ครับผม
ไอ้ไมกี้
อืม
เนี่ยครับเท่ากับว่าทางด้านของไลลักครับในเมื่อเห็นว่า
ไมกี้เสียงไงดับ
LUCKY ถอยมาแบบนี้
แต่ผมไปดูย้อนหลังของไอ้ ใครวะใน YouTube อะที่เขาลงอะไอ้ไอ้ไมกี้ไม้อย่างลั่นอะมันตีหัวเราพังเลยเฮีย
ไมกี้มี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 มาลิ
เกียร์ว่าง
ไอ้ไมกี้อะ
สู้ๆมีมาลิ
เรียบร้อยก็ใส่เกียร์เดินหน้าเต็มกำลังครับ
ชนะได้ลูกคนนี้จะให้ท้องลูกคนหนึ่ง
เมื่อ LUCKY ถอยมาแบบนี้แล้วโอ้โห
ฮะ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยเซตจุ่มเราพลาดนะกูบอกก่อนนะ น่าจะเป็นเพราะพี่ม้าตายแล้วก็ กูไม่รู้พี่เขาบอกว่ะแต่เนี่ยเราพลาดนะ ไม่มีใครมาจุ่มเลยบ้านเขาน้อยมากเลย อันอันนี้เราพลาดนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยกล้าพูดเลยว่าเราพลาด
เนี่ย
อืมไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตามจริงตามแบบนะมันจะมีคนจุ่มไหม แต่คนจุ่มน่าจะไปตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วเรา คนที่มาจุ่มไม่น่า ไม่น่าแก้เกมทันปะ
ครับ
มันมันนอนแช่นานเกินอ่ะแล้ว แล้วแบบหลังบ้านเขายืนอยู่ตัวเดียวเองเนี่ย
ครับ
ดูดิ
แล้ว โอ
ไปปล่อยให้เพื่อนเนี่ย
้แล้วถอย
นะครับผม
โดนไอ้เหี้ยไม่มา
อันนี้เราพลาด
ที่อยู่ข้างหน้ามานะเพื่อนก็
มีใครมาชุบ
อืม
ตายเยอะแล้วก็โดนอุ้มกันมาเรื่อยๆครับ
อันนี้เราจุ่มพลาดไปนะ
นะส่วนตัวของ LUCKY เองก็ถอยกันมาเยอะเกินครับพอถอย
ตามจริงอ่ะถ้าเราเล่นตามแผนน่ะภาพมันจะเป็นแบบเราปิดหน้าหลังเลยไหมบ้านเราเกิด เรากลับบ้านเขาอยู่ตรงกลาง นั่นอ่ะจะจะเขาจะโดนปิดกล่องปิดกล่องแบบเละเลยไหม ถ้าถ้าตามแผนนะแต่นี่อันนี้
มาเยอะเกินเนี่ย
เรามือมือจุ่มเราน่าจะพลาด
เพื่อนข้างหน้าที่บวกอยู่เนี่ย นะไม่มีใครค้ำเขาไว้ได้นะครับผมสุดท้ายแล้วไม่มีใครชุบครับ
อุ้ยมีมีพระเอก
เอาฮะ
อัน
พระเอกพระเอก
นี่
อันนี้ดูทรงน่าจะเป็นแบบปืนมาจุ่มกันเอง
ครับลักกี้ครับมี
ชุบคนหนึ่ง
ปืนน่าจะมาจุ่มกันเองอะนะ
ทางเดียวครับ ต้องเข้ามาตรงนี้ให้ได้ครับผม
โอ้ยเกิด
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับแต่รู้แล้วฮะเหมือนมีส่งคนมาเรื่อยๆครับพยายามจะชุบอยู่แล้วมาคนเดียวอย่างนี้ไม่รอด
ปืนมาจุ่มกันเองอะนะ คนจุ่มตายแล้ว แต่ก้าวตายฟรีอะเนี่ย เนี่ยเป็นไอ้ก้าววะ
ถ้ามาชุบตรงนี้ไม่ได้ ถ้าชุบไม่ได้ก็โดนปาดอีกคนถ้าชุบตรงนี้ไม่ได้เกมจบ
โอ้โห
ไม่เราไปสายล่างอ่ะมันมันไม่มีนี่แล้วนี่มันมันจะไม่มีประเทศตัวเองนี่ใช่ไหมมันไม่มี summer นี่ใช่ไหม
นะครับ
คือพยายามจะมาชุบนะครับผมแต่มาชุบโดยที่ไม่มีมาปืนมาด้วยเนี่ย
เออมันไม่มีประเทศเราอยู่แล้ว ต้องซ้อมก็ศพขึ้นรถแล้ว
ยิงไม่ได้จริงๆครับเนี่ยฮะ
สวยสวย
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วปืนเนี่ยเพิ่งมาด้วยครับของ
สวย
LUCKY ครับแล้วผมถามว่าการที่เขาจะชุบให้ได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ
คือฝั่ง LUCKY ด้านหลังไกลๆอ่ะยังมีคนเล่นอยู่แต่สิ่งที่เขาต้องทำคือย้ายบ้านครับ
ครับ
เพราะว่าในลักดันไปบ้านเขาหมดแล้วเขาต้องย้ายบ้านมาตรงนี้เขาต้องออินตรงนี้ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาต้อง
อ่ะถ้าถ้าส่วนตัวผมนะผมอยากสุ่มเจอไอ้นี่สุ่มเจอเอาศพขึ้นรถเลย อยากซ้อมแบบอัด เอาเอาศพขึ้นรถอย่างเดียวเลย อย่างน้อยอ่ะมึงได้ซ้อมอ่ะมึงได้วัดกับแก๊งที่จะมาเจอเราก่อนอย่างน้อยมึงก็วัดเป็นมาตรฐานไปแล้วว่า เนี่ยขนาด แก๊งเนี่ยถ้าสมมติมึงยังไม่ชนะเอาศพขึ้นรถยังไม่ชนะมึงจะไปสู้อะไรกันไรลักวะสุดท้ายมึงก็ว่า เราเราเจอไปเลยดีกว่าเราชนไปเลยมันจะได้เก่งขึ้นเร็วๆไอ้เหี้ย เจอเร็วมันจะเก่งเลยเว้ย
มาทุกคนครับเพื่อที่จะรีครับตรงหลังไม่สำคัญแล้วครับต่อให้ตัดไรลักได้ไรลักก็รีเพื่อนได้อีกอยู่ดีครับ LUCKY ต้องมาตรงนี้มีแค่ทางเดียวครับ
อากันให้อยู่
ที่จะชนะได้
ครับผม
อากันให้อยู่นะ
ถ้าชุบตรงนี้ได้หมด
อาอา
สนุก
มีมีพลิกนะผมบอกเลย
ต้องเชียร์เมืองเราดิ
สนุก ผมบอกว่าสนุกเลย
บ้านบ้านคืนบ้านนะเนี่ย
โอ้ย
อ้าว
สนุกแน่
เฮียเออข่วยเฮีย
ยังไงสองเป็นสามไม่เอาละปืนยิงซะด้วยครับแบบนี้ชุบฟรีครับอ้าว ยิงฟรีแบบนี้ชุบฟรีขออภัยครับยิงฟรีแบบนี้ชุบฟรีชุบฟรีโอ้โหแล้วเจอทริกใหม่โอ้โห
โอ้โอ้
แต่แต่กูกล้าพูดเลยนะถ้าแบบว่าเมืองตลอเราเป็นแบบแตะก่อนอะ แบบว่ายังมึนๆกันอยู่ยังแบบว่ายัง ยังหลุดๆกันอยู่อะไอ้เหี้ยพวกกูทอนยับเลยนะ ประมาณสามไฟล์แล้วมีตัวหลุดอีกอะพวกกูทอนยับเลยนะกูบอกก่อนเลยนะ ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยแต่เพแต่เราแพ้อะแต่แต่กูรู้สึกไอ้เหี้ยแม่งตำรวจเราแม่งเก่งจริงนะเว้ย เก่งแบบเก่งไอ้เหี้ย กูกล้าพูดเลยลองใครมาอุ้มก็ได้ไอ้เหี้ยมันเก่งแบบเก่งอะ ไอ้เหี้ยอะไรละอุ้มอุ้มได้กี่เคสวะห้าเคสถ้าไม่รวมกูกูกูแคสก็เป็นหก จริงไอ้เหี้ยอยู่ดีอยู่อยู่อยู่ดีตำรวจเราโหดโหดแบบโหดจัดเลยแม่งโหดจัดโหดที่เหี้ยเลย มันไปทำเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย แต่สุดท้ายอ่ะถ้าถ้าหมดบ้านเราอ่ะเราถ้าหมดเราเล่นบ้านเราก่อนเราชนะ สกอร์นำก่อนสุดท้ายแล้วก็ โดนโดนบ้านเขาทอนอยู่ดีไหมเพราะว่า มันมันมันขาดเกินเว้ยมันไม่ได้เป็นภาพที่สูสีแบบอันนี้เลยเว้ยตอนอะตอนเมื่อกูเอาศพขึ้นรถอ่ะกับกับเจออะไรลักนะไม่สูสีหรอกไอ้ยังไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะ กะโยนกันแล้วไอ้เหี้ย
ไปคารถเข้าแอนิเมชันไปได้แล้วเก็บสอง
ยังไงก็ทอนยับอะถ้าไปบ้านเขาอะ
double kill โอ้โห
เอาละฮะ
หมดกันครับตื่นสอง
โอ้โห ต้องมา
เนี่ยมึงดูมึงดูบ้านไรลักดิ มีแต่ปืนอะคนเล่นไม่มีอะปืนเขาเปลี่ยนมีดสับปิดตัวชุบกันเองอะ
ไม่ได้ครับถ้ามาไม่ได้เนี่ยงานเข้าจริงๆครับ อี เอ็ม พี หมดแล้วครับผม
เราว่าเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงตุ่มอะ
ลักกี้เหมือนยังไม่รู้ตัวครับว่าเขาต้องไปครับตรงนั้นครับเหมือนยังไม่รู้เพื่อนแต่แต่ก็เคลียร์ได้อยู่ครับตรงนี้โอ้โห
โอ้แต่ว่า
แต่ไรลักก็เหมือนกันนะ
ไรลักษณ์ก็โดนเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่โดนครับคือต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ครับ
แม่งสูสีจังวะ
โอ้โห
โอ้โห ภาพตรงนี้ ตรงนู้นว่าเดือดแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ไร
แต่มอง
เอา
ลักษณ์
ไม่เห็น
หน่อยดิ
ล้มเยอะกว่าอีกนะ
ไรลักอะไรลัก ไรลักเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยแล้ว
นี่ครับ
พระเอกพระเอก
ยังไงชุบเลย
ครับไรลักก็เข้ามาจุ่มเลยแต่
อืม
LUCKY ก็จะเล่นเป็นไหมแล้วเตะ
อย่านะ อย่านะ อย่านะ
โอ
แอนิเมชันไปเหมือ้นกัน
ย นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ฮะ
ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
อ่า ไม่รู้นะแต่ว่าผมเชื่อว่าอยู่ดีๆเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่า
อืม
กระมังพลิกคว่ำ นะครับพลิก
ครับ
ไม่ใช่เขากักไม่เป็นเว้ยเขากักเป็นไรล่ะเขาเล่น pattern นี้เป็นเว้ยเก่งเลยอ่ะกูกล้าพูดเลยว่าเก่งเลยเว้ย เก่งสุดที่เราเจอมาเลยไรลักอะ pattern เนี้ย pattern นี้นะสคริปต์แบบเนี้ย ไรลักเก่งสุดแล้วเว้ย ไม่ใช่ว่ากักไม่เป็นแต่ว่า ไอ้เหี้ยถ้าถ้ากูแบ่งคนมั่วหรือแบบคอมั่วคือคือโดนเลยไหม เพราะว่าเซตจุ่มแล้วพลาดไฟนะ
เผ็ดครับผมเกมพลิกครับ
คือ
แต่กูไม่อยากบอกหมดเดี๋ยวบอกหมดโดนแกะมันเลย
นะครับเราเห็นไกลๆว่า LUCKY เยอะ แต่กลายเป็นมาไรลักเยอะกว่านะครับ
โอ้โหนี่ฮะเขียน
ไอ้เหี้ยอ่ะกูก็มึงว่าอะไรรักต่อ ซ้อมเหมือนเราปะเราจะไปชิงเขาอะ จะไม่แน่หรอก
เสือให้วัวกลัวครับคุณผู้ชม นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เรากำลังรับชมกันอยู่เนี่ยเราเห็นว่าไร้ลักษณ์เนี่ยกันกันศพไว้ได้อย่างดีนะครับผมแต่ที่ไหนได้ครับโอ้โห ที่บ้านของ LUCKY นี่คือจัดการศพแล้วคือเคลียร์ศพได้ไวกว่าครับเลยเป็นทางด้านของไร้ลักษณ์ครับผมที่ กัดศพไว้เนี่ยก็ทำได้เพียงแค่
กูว่าไอ้ไอ้ไอ้คนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยตั้งประมาณสิบห้าคนอะไอ้เหี้ยแม่ง แม่งคิดในใจว่ากูแพ้แล้วอะโอเคอะ
กักเท่านั้นเอง
ไม่มีแบบจุ่มมารอดเลย
แล้วครับ
แต่ของนู้นไม่เกินหมดแล้ว
ของไฟที่สามนี่ ประสบผลสำเร็จครับชัยชนะเป็นของ LUCKY ทันทีครับ อุ้ยเอาแล้วครับผมเลยไม่ได้ยิน ไม่เหมือนเสียงไกลๆนี่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเสียงของเทลหรือเปล่า
เซลหรือเซไฮ
ผมว่าน่าจะเทลนะเสียง ลั่นมาก่อนเลย
กะลิกะลี่ไอเด็กขี้ฮะ
นี่ฮะ ถีบมาโอ้โหเสีย ทั่วเลยตรงนี้นะ
เสียดายว่ะ
ฟังเอารถมาใกล้กูมี
สมจออุ้มอุ้มคาตีนไว้เร็วๆ
เอารถมาเอารถมาใกล้
สอนกูอุ้มหน่อยดิไอ้เหี้ยขี้แอคไอ้ควย แก
แต่อีอีผู้หญิงตัวไหนอีแก่หนังเหี่ยวตัวไหนวะไอ้สัส
ถือซ่อมถือซ่อม ถือซ่อมถือซ่อม เฮ้ยมาแล้วถือซ่อมถือซ่อม
ฝากหน่อยนะครับพี่ชาย
การหลักแร้เป็นอย่างนี้ได้เองไอ้สัตว์ เหี้ยแกงทุเล่
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตแก้อีกไฟนะ
เหี้ยสันดานสันดานหลักแร้เหี้ยหลักแร้
เหี้ยมึงอีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะเลยรัก
ฟอไม่ตัด
จะ ทำทรงสองเชิญกูห้าเคไอ้สัตว์ห้าเคสภาพกระสุนเหี้ย
กระจอกกระจอกกระจอก
ถือศพมึงเริ่มหายแล้วถือศพก่อน
อุ้มศพอุ้มศพเพื่อนอุ้มศพ
ไอ้บูขึ้นกับเพื่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปพาเว้ยพาใกล้
กูไม่เคยหนี
เลย
รถกูหายว่ะรถกูหาย
อืมไอ้เหี้ยเอ้ย
รถวิ่งห้าร้อยเอ้า แล้วแล้วแล้วยังไงครับคนดูตำรวจก็วิ่งห้าร้อยเหมือนกันครับ มันก็ปกติไหม
อืม
มันก็ตามเมืองไหมคนดูบ้านใครบ้านมันเนี่ยครับ สี่สิบเคสอะพี่
ใจเย็นใจเย็นไม่ใจเย็น
ทำไม่ได้หรอกพี่ทำไม่ได้หรอก
ทำได้ไหมวะคนดูมันมึงว่า LUCKY จะทำทันปะ
ไม่นานครับพี่ตอนพี่
ถ้าแบบ ถ้าแบบแต่ก่อนอะแต่ว่าทำได้ถ้าแบบ <clears throat> ถ้าแบบแต่ก่อนนะก็ทำได้แต่แบบ อันนี้ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย